เปิดรีวิวจริงจากคนที่เคยจุดเทียนแดง แล้วชีวิตพุ่งไม่หยุดจุดแล้วมีเงินเข้า จุดแล้วลูกค้าทักมาแบบไม่ทันตั้งตัว จุดแล้วบ้านสงบขึ้นมีแต่รอยยิ้ม นี่คือสิ่งที่หลายคนบอกตรงกัน หลังจากที่ได้จุดเทียนแดงตามฤกษ์มงคลของมังกรเศรษฐีรีวิวจากลูกค้าจริงนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่หลังจากจุดเทียนรอบแรก อยู่ดีๆ ลูกค้ารายใหญ่ก็โอนมา ปิดดีลที่ค้างไว้ 3 เดือน คนถัดไป ปกติสามีทะเลาะกันประจำ วันนั้นจุดพร้อมกัน คืนนั้นเงียบและนอนหลับแบบอบอุ่นที่สุดในรอบปี คนถัดไปนะครับ จุดแล้วน้ำตาจะไหล มันรู้สึกอุ่นใจแบบแปลกๆ พอวันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวว่าโปรเจกต์ที่ลุ้นไว้ผ่าน สุดจริงครับอาจารย์อีกท่านนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แค่จุดตามที่อาจารย์บอก แล้วนั่งเงียบๆผ่านไป 3 วัน ลูกหนี้โอนคืนแบบที่ลืมไปแล้วด้วยซ้ำนี่แหละครับคือทำไมถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะเทียนแดงคือพลังฟ้า แต่ที่สำคัญกว่าเทียนคือฤกษ์ที่ถูกต้องและจิตที่ตั้งมั่น สิ่งนี้ต่างหากที่ปลุกพลังจักรวาลให้เข้ามาเชื่อมกับบ้านและชีวิตคุณ รอบถัดไปของฤกษ์จุดเทียนแดงมงคลเตรียมพร้อมไว้ให้ดีนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของปี ที่จะดึงพลังฟ้าเต็มๆ ใครที่ยังไม่มีเทียนแดงรุ่นมังกรเศรษฐี อย่าพลาดโอกาสนะครับ ที่จะจุดเทียนจุดโชค จุดพลังทั้งชีวิต